แสดงให้ยศนั้นเสมอพงษ์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ กีตะสัตตะต้องภุมเมน อสุรินองค์เกณฑ์กล่าวไว้ แม้นชาติใดตัวเวรอัปลักษณ์ก็ดี คุณมี จักแสดงให้ ยศนั้นเสมอพงษ์ นะ กีตะสัตตะ โน้ตไว้นะครับ กีตะสัตตะต้องภุมเมน ภุมเมนดาวอะไรครับ อังคาร
อังคาร
สัตตะแปลว่าเจ็ด สัตตะแปลว่าเจ็ด นับไปเจ็ดคือราศีตรงข้ามกับลัคนานั่นเอง นะครับถ้าเราเห็นราศีตรงข้ามมาแล้วนาเมื่อไหร่ตรงนั้นคือนับไปเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นะครับถ้าตรงข้ามเมื่อไหร่คือเจ็ด นะครับ อสุรินองค์เกณฑ์กล่าวไว้ อสุรินอะไรครับอสุริน
พระราหูครับเบอร์แปด
ราหู แม้นชาติใดตัวเวรอัปลักษณ์ก็ดี คุณมีจักแสดงให้ยศนั้นเสมอพงษ์นะครับทำนองเดียวกันหมด นะครับ โอเค เดี๋ยวเรียนไปสงสัยเอ๊ะ อันนี้เป็นพินทุบาท เนี่ยอย่างนี้เขาก็ยกเว้นให้ถือว่าได้องค์เกณฑ์ อย่างเงี้ยนะครับองค์เกณฑ์เนี่ยถือว่า ก็เป็นไม้เด็ดของโหรไทยอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ใช้พยากรณ์วาสนาของคนเนี่ยแหละนะครับว่า เวลาดูผูกดวงแล้วเราดูซิว่าได้องค์เกณฑ์ไหมถ้าได้องค์เกณฑ์แปลว่าเขามีวาสนานั่นแหละ นะครับไม่ตกต่ำแน่อย่างนี้เป็นต้น นะครับ โอเคมีคำถามไหมครับ ราหูนี่ก็เป็นเจ้าพ่อแล้วพูดง่ายๆนะครับ เป็นเจ้าของบ่อนเนี้ยเจ้าของอาบอบนวด <laughs> เจ้ามือหวยนะครับร่ำรวยเป็นเศรษฐี เพราะว่าราหูนี่แปลว่าเฒ่าแก่ด้วย
อันอาจารย์ครับอันนี้ถ้าเกิด แห่งนี้กับลักษณ์เนี่ยก็ยังถือว่านับใช่ไหมฮะตามช่วงเวลานั้น
อะไรนะครับ
อ๋อสมมติถ้าเกิดว่าดาวตรงนั้นจรนะครับมาอยู่เป็นองค์เกณฑ์นะครับก็ยังถือว่านับ
อ่ะด้วยด้วยด้วยจรมาเป็นองค์เกณฑ์ ใช่ไหมครับที่ถาม
ใช่ครับใช่ครับอาจารย์ครับ
อันนี้ โอเคโอเค อ่ะถัดไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่สำคัญที่โหรไทยก็นิยมใช้กันเรียกว่าปทุมเกณฑ์ ปทุมแปลว่าดอกบัวที่ใช้บูชาพระนี่แหละปทุมเกณฑ์ นะครับดอกบัวถือว่าเป็นดอกไม้ ชั้นสูงที่ บูชาพระนะครับ <coughs> เป็นดอกไม้ที่บูชาพระพุทธเจ้านั่นแหละนะครับปทุมเกณฑ์ อยู่ในหน้าที่แปดสิบห้า อ่าท่องกันก่อนนะครับ ปทุมเกณฑ์ก็เป็นเกณฑ์ที่ถือว่ามีวาสนาเช่นกันนะครับ จันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลักษณ์ พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย ศุกร์สามเจริญลักษณ์ยศยิ่งพญาแฮ ชาติอื่นแม้ต่ำต้อยยกให้เสมอพงษ์ นะครับ จันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลักษณ์ พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย ศุกร์สามเจริญลักษณ์ ยศยิ่งพญาแฮ ชาติอื่นแม้ต่ำต้อยยกให้เสมอพงษ์ นะครับก็แปลว่ามีวาสนานั่นเอง นะครับ จะเกิดในตระกูลต่ำยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเจ้าชะตาในวันข้างหน้าเนี่ยมีวาสนาที่ได้เป็นใหญ่เป็นโตมีอนาคตที่ดี นะครับจะเกิดเป็นคนชั้นต่ำยังไงก็สามารถขึ้นไปได้ เทียบอย่างนั้นละกันนะครับ ตอนนี้ลัคนาไม่จำกัดละลัคนาราศีอะไรก็ได้ปทุมเกณฑ์ยกตัวอย่าง ท่านใดที่ลัคนาสถิตราศีธนูก็ได้ นะครับ จันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลัค แก่ลัคแปลว่าเป็นสิบเอ็ดแก่ลัคนา ก็แปลว่าจันทร์จะต้องอยู่ที่ ราศีตุล หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด จันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลัค พฤหัสสี่ทรงศักดิ์ช่ำช้อย หนึ่งสองสามสี่ พฤหัสสี่ทรงศักดิ์ช่ำช้อยคือเป็นสี่กับลัค ศุกร์สามเจริญลักษณ์ ศุกร์สาม หนึ่งสองสามเป็นสามกับลัคนา ชาติอื่นแม้ต่ำต้อยยกให้เสมอพงษ์ นะครับ ท่านใดมี ดาวพฤหัส ได้ปฐมเกณฑ์แล้วแถมตรงเนี้ยเป็นอะไรด้วยครับตรงเนี้ยตำแหน่งอะไรครับ ดาวพฤหัส
เกษตร
เกษตรด้วยดีนหนักเข้าไปอีกเห็นไหม จะต้องแบบว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงการศึกษา นะครับเป็นครูบาอาจารย์ในระดับแนวหน้านะครับเรียนอะไรก็สำเร็จนะครับ ถ้าเกี่ยวกับโหราศาสตร์เนี่ยก็ต้องไปทะลุปลุกโป่งแหละพูดง่ายๆนะครับ โอเคเอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมันจะเยอะ ก็จะยกตัวอย่างนิดนึง ตัวอย่างง่ายๆเอาของอาจารย์สิทธาก่อน อาจารย์สิทธาลัคนาสถิตราศีสิงห์ อ่ะองค์เกณฑ์เนี่ย ถ้าพูดถึงองค์เกณฑ์เนี่ยนะครับอย่างนี้เรียกว่าเกณฑ์อะไรครับ ลัคนาสถิตอยู่ในราศีประเภทอะไรครับ จำได้ไหมเอ่ย
เป็นปัสสาวะปัสสาวะเกต
ปัสสาวะ ปัสสาวะทัสสะ ต้อง อ่ะองค์เกณฑ์ ชีวะจันทร์ภูมิเมนของแผ้ว อีกองค์พระสุริเยนทรงยศ ศรีสถานเลินแล้วยศนั้นถึงพญา อาจารย์สิทธา มีดวงอย่างนี้ คำถามแรก ดูสิครับในดวงไอ้นี่ลัคนานะ มีดาวอะไรที่ มาตรฐานมั่งได้มาตรฐาน จำได้ไหมเอ่ยคำว่ามาตรฐานคืออะไร ดาวอะไรที่ได้มาตรฐานได้มาตรฐานอะไร จำได้ไหมครับไปท่องกันมาหรือเปล่า <laughs> อ่ะ เกษตรมีไหม สามหกสี่สองหนึ่งสี่หกสามห้าเจ็ดแปดห้า
มีสี่เป็นเกษตรมีสี่เป็นเกษตรครับ
มีเกษตรไหมครับ อ่า
สี่เป็นเกษตร
เกษตรแปลว่าดีไหมครับ
ดีมั่นคง
ดี
อ่าแปลว่าดีใส่เครื่องหมายบวกไปอ่าเกษตร อันนี้อาจารย์ก็จะฝึกนักศึกษานะครับว่า ให้มองว่ามีดาวอะไรที่เป็นมาตรฐานและดีหรือเสีย ก็ใส่เครื่องหมายไปให้เรามีความรู้สึกว่ามันบวกหรือมันลบอย่างนั้นละกันเกษตรแปลว่าดี นะครับถ้าปลาแล้วก็ใส่เครื่องหมายลบ นะครับ อ่ะ สามหกสี่สองหนึ่งสี่หกสามห้าเจ็ดแปดห้าอ่ะมีเกษตรละดวงหนึ่ง นะครับปลามีไหมครับสามหกสี่สองหนึ่งสี่หกสามห้าเจ็ดแปดห้าอ่าไม่มี มหาอุดมีไหมครับสองหนึ่งหกห้าสามสี่เจ็ดแปด ไม่มีใช่ไหม นิดมีไหมครับ สองหนึ่งหกห้าสามสี่เจ็ดแปดมีไหมครับ <laughs> อาจารย์เร็วไปหรือเปล่า มีนี่ไงนิด
สาม
นิดถูกไหม นิดแล้วก็ใส่เครื่องหมายลบไป เวลาเราพยากรณ์เนี่ย เราจะได้ดูง่าย ตอนเราฝึกเราก็เขียนลงไปเงี้ย จะดูให้ลูกค้าก็เขียนไม่แต่ครับเขาไม่มา ดูเรื่องอะไรกับเรา <coughs> อ่ะ อะไรอีกมหาจักรมีไหมครับ สองเจ็ดหนึ่งสี่สามห้าหกแปด มีไหมครับ
มี
ห้า
ค่ะ
อ่า
มาจาก
มหาจักรใส่เข้าไป แม่ค้าได้เป็นคุณหญิง นะครับ อาบเลือดขึ้นบัลลังก์ต้องลุยแหลก แล้วก็จะโดดเด่นเรื่องดาวพฤหัสถูกไหมครับ อ่ามหาจักร อ่าราชาโชคมีไหมครับ ห้าสามหนึ่งหกสี่สองแปดเจ็ดมีไหมครับ
หก
อ่าหก <laughs> เนี่ยอาจารย์ก็จะฝึกนักศึกษาอย่างนี้แหละ ต้องคอยถาม นักศึกษาจะได้คิดหรือไปท่องมา เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ก่อนเราจะพยากรณ์ดวงผูกดวงเสร็จ เราจะต้องดูว่ามีดาวอะไรที่เป็นมาตรฐานบ้างมาตรฐานอะไร อ่า นะครับ อาจารย์ใช้แค่เนี้ยไม่ได้มากมายก่ายกองอะไรแค่นี้ก็เวียนหัวแล้ว <laughs> อ่ะถัดไป องค์เกณฑ์มีไหมครับประเภทปัสสาวะใช่ไหมเมื่อกี้บอกไปแล้ว นะครับ มีไหมครับดาวที่เป็นองค์เกณฑ์มีไหมครับ ทบทวน อันนี้ปัสสาวะใช่ไหมอ่ะเปิดไปดูสิครับ แล้วก็ลองตอบมีไหมครับ
มี
ดาวอาทิตย์ค่ะ
อาทิตย์
อ่ะดาวอาทิตย์ดีมาก อ่าเป็นปัสสาวะเนาะ อ่าหรือเรียกว่าองค์เกณฑ์ อ่าอย่างนี้เนาะ อ่ะ ปฐมเกณฑ์มีไหม เดี๋ยวนักศึกษาจะง่วงต้องคอยถาม
มีดาวพฤหัสป่ะครับ
อ่าพระรหัส ปฐมเกณฑ์ เด่นไหมเด่นเนาะ เอออย่างเงี้ยแปลว่ามีวาสนาใช่ไหม ปฐมเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับดาวพฤหัส เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร ดาวพฤหัสการศึกษาใช่ไหม อ่าเป็นโหรใช่ไหมพฤหัส ดาวที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์เรานะครับนักศึกษาจดไว้ได้เลย พฤหัส อ่า ราหู พระเกตุมฤตยูหลักๆสี่องค์นี้ นะครับเดี๋ยวจะให้นักศึกษาดูว่าของตัวเองเนี่ยเรียนโหราศาสตร์ได้ยังไงมาเรียนแล้วจะไปได้ดีไหมไปถึงขั้นระดับไหน นะขั้นเทพเลยไหมนะครับจะมีชื่อเสียงไหมนะครับจะเป็นโหรชั้นแนวหน้าได้หรือเปล่า นะครับโอเคนะครับถ้าอย่างเงี้ยเรื่องการศึกษาเนี่ยใช้ได้เลยถูกไหม เพราะว่าเป็นดาวพฤหัสเนี่ย นะครับเป็นปฐมเกณฑ์ด้วยเป็นมหาจักรด้วย นะครับถึงจะขี้เกียจสังหลังยาวก็ยังเรียนหนังสือได้ดี อาจารย์สิทธาเนี่ย จบ ปริญญาโทสองใบนะ <laughs> จบวิศวะด้วยอ่ะ อ่ะ อันนี้โดดเด่น นะครับ ดาวอาทิตย์ได้องค์เกณฑ์เป็นปัสสาวะนะครับ เพราะยังไม่ได้สอนอันนี้เรียกว่าภพกรรมะ นะครับมีวาสนา ดาวอาทิตย์เนี่ยแปลว่าราชการด้วย ถ้ารับราชการก็จะได้เป็น ผู้นำเป็นหัวหน้าคนมีวาสนา นะครับจะต้องได้เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ อย่างนี้เป็นต้น ปรากฏว่า อาจารย์สิทธา ก่อนเกษียณ ก็เป็นข้าราชการสี่เก้านะ อำนวยการระดับสูงเหมือนกันนะครับก็เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เหมือนกันก่อนเกษียณนะครับก็ถือว่า ดาวอาทิตย์โดดเด่นเป็นองค์เกณฑ์นี่คือตัวอย่าง นะครับก็ยกให้เป็นตัวอย่างก่อนว่า เวลาเราผูกดวงเสร็จ เราจะต้องดูอย่างที่ว่านี่ นะครับดาวมาตรฐานองค์เกณฑ์ นะครับ อุดมเกณฑ์พินทุบาท ไปต่อ <coughs> ถัดไปอุดมเกณฑ์ อาจารย์ไม่ค่อยได้ดูหรอกอุดมเกณฑ์นะครับ อุดม เกณฑ์ มั่งมีสีสุขนะครับ ไม่อดไม่อยากนะครับชีวิตบริบูรณ์สมบูรณ์พูนสุข นะครับ ในเมื่อนักศึกษาเข้าใจองค์เกณฑ์ปฐมเกณฑ์แล้ว <coughs> อุดมเกณฑ์ก็เข้าใจไม่ยากนะครับ จะระบุประเภทราศีตาม ทั้งสี่เหล่าเนี่ยเช่น ถ้า ลัคนาราศีสิงห์เราก็ไปดูว่าอุดมเกณฑ์เนี่ยเขาจะบอกประเภทราศีเห็นไหมครับ ถ้าราศีปัสสาวะเหมือนเดิม นะครับปัสสาวะนระอัมพุกีตะก็สุดแล้วแต่นะครับราศีประเภทนั้นนะครับสมมติถ้าเป็นปัสสาวะนะครับมีดาว อาทิตย์จันทร์อังคารศุกร์ นะหนึ่งสองสามหก เป็นหกกับสิบกับลัค แล้วก็นับไปหนึ่งสองสามหกเป็นหกกับสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เป็นหก หนึ่ง สองสามหก เป็นหกและเป็นสิบ หนึ่งสองสามหก นะดวงใดดวงหนึ่ง นะครับ เป็นหก หรือสิบ แก่ลัคน์ก็เรียกว่าได้อุดมเกณฑ์ฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในราศีนระ อ่ะ สี่ห้าหกเจ็ดนะครับเป็นหนึ่งสามสี่เจ็ดสิบเอ็ดนะ เป็นหนึ่งก็คือกลุ่มลัคน์หนึ่ง สาม สี่เจ็ดสิบเอ็ด ถ้านักศึกษามือใหม่ก็นับไปเลยนะครับเขียนไปเลยเช่น ลักอยู่ไหนก็แล้วแต่นะครับก็เขียนจากลักมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง เห็นไหมครับเวลา ตำราบอกว่าเป็นอะไรกับลักอย่างเงี้ยเป็นหนึ่งกับลักก็คือกลุ่ม เพราะนับหนึ่งที่ลัคนา นะครับมีทั้งหมดสิบสองราศี โอเคนะ หวังว่าจะได้นะครับฉะนั้นเนี่ย พอนักศึกษาเข้าใจแล้วก็หน้าที่นักศึกษาต่อไปคือนักศึกษาจะต้องไปอ่านไปฝึกไปจำนะครับแล้วก็นำไปใช้ตามขั้นตอนที่อาจารย์แนะนำ นะครับส่วนที่สำคัญคือขั้นตอน